อินไซด์อาเซียนสัปดาห์นี้ติดตามบทบาทของสหรัฐและจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะรวมถึงบทบาทที่กำลังเกิดขึ้นที่มีคนมองว่าอาจจะกำลังขยายอิทธิพลโดยเฉพาะในบรรดาชาติสมาชิกอาเซียนหนึ่งในประเด็นที่ถูกมองนะคะก็คือการใช้พื้นที่ทะเลจีนใต้เพื่อเพิ่มกำลังทางด้านความมั่นคงทั้งของจีนและสหรัฐค่ะแต่สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีนนะคะเมื่อเทียบกับ10ชาติสมาชิกอาเซียนแนบแน่นมากที่สุดนะคะโดยเฉพาะในเชิงเศรษฐกิจและเชิงทางการทหารค่ะโดยเฉพาะในช่วงกว่า 30 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่การสถาปนาทางการทูตระหว่าง2ประเทศเมื่อปี 2518 ในเชิงยุทธศาสตร์จีนให้ความสำคัญกับไทยมากนะคะในการเชื่อมความสำคัญในระดับภูมิภาคค่ะติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
การเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ช่วงปลายเดือนเมษายน ของพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัต รัฐมนตรีกลาโหม ที่นำนายทหารระดับสูง ทั้งปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการสามเหล่าทัพร่วมเดินทางไปด้วย ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพลเอกเหลียงกวงเลี่ย รัฐมนตรีกลาโหมจีน คณะผู้แทนไทย ยังได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ ให้เขาเยี่ยมคำนับนายสีจิ้นผิง รองประธานาธิบดี สะท้อนให้เห็นถึงการให้ความสำคัญ ที่รัฐบาลจีนมีต่อการเยือนของฝ่ายไทย นายสีจิ้นผิงถูกคาดการณ์ว่า จะได้รับการพิจารณาให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจีนคนใหม่ ในการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนช่วงปลายปีนี้
ว่าจีนให้ความสำคัญมากนะครับผมว่ามาในจังหวะที่ถูกต้องและเหมาะสมนะฮะตอนนี้อย่างที่ผมได้เรียนท่านรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะว่าขณะนี้ความสัมพันธ์ในจีนได้พัฒนามาถึงจุดที่ ดีมากนะฮะและสำคัญมากช่วงหนึ่ง สมเด็จพระเทพรัตน์ก็เพิ่งเสด็จจากการเสด็จเยือนจีนนะฮะท่านนายกก็เพิ่งเสร็จจากการเยือนจีนนะฮะได้มีการลงนามสานต่อการเยือนของท่านรองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อเดือนธันวาใน4สาขาที่สำคัญนะอย่างที่เราทราบการบริหารจัดการน้ำนะฮะเรื่องการพัฒนาบุคลากรนะฮะรวมทั้งเรื่องไอ้แท็บเล็ตที่พูดถึงนะครับเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็พลังงานทดแทนอันนี้ก็เป็นการสานต่อในส่วนนี้ส่วนกองทัพมานี่ก็เป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะในการ เพิ่มพูนความสัมพันธ์
ในฐานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ของจีน กระทรวงกลาโหมจีนได้ตอบรับข้อเสนอของไทย ที่ขอให้ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการพัฒนาจรวดนำวิถี ซึ่งเป็นความร่วมมือที่รัฐบาลจีนไม่เคยให้ใครมาก่อน ข้อขัดแย้งในทะเลจีนใต้ที่จีนมีปัญหากับไต้หวัน และอีก4ชาติสมาชิกในอาเซียน และสถานการณ์ในภูมิภาค รวมถึงบทบาทของสหรัฐอเมริกา เป็นหัวเรื่องที่ผู้นำทหารของจีนนำขึ้นหารือ
เหมือนไทยเราเนี่ยกับจีนเนี่ยก็ตัดไม่ขาดแน่ตรงนี้นะครับมันจะต่อทางรถไฟกันอย่างเงี้ยวันมิตรที่ดีอย่างเงี้ยเสร็จแล้วสหรัฐเข้ามาก็เพื่อนเก่าอยู่มานานนะครับแล้วจะเอายังไง <laughs> นะฮะก็ต้องทั้งคู่ต้องเข้าใจกัน จีนก็ต้องเข้าใจแต่เราก็ต้องระวังตัวอย่าไปรักคนนี้มากและคนนี้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พลอากาศเอกสุกำพลได้ตั้งข้อสังเกตถึงข้อกังวล ในเรื่องการปรับสมดุลทางทหารของสหรัฐในภาคพื้นแปซิฟิก จะทำให้เกิดการเผชิญหน้าทางทหารกับจีนมากขึ้น
จีนกับสหรัฐเนี่ยถ้าผมมองเนี่ย เขาก็พึ่งกันอยู่ ถ้าสหรัฐไปซื้อของจีนเนี่ยยุ่งเลยนะครับมันไม่หลายด้านนะครับแต่จีนก็มาตรงนี้ก็ใกล้บ้านฉันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อยากจะ ก็ใกล้ๆบ้านก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้ครับก็ต้อง ผมว่าจีนเขาก็รู้นะครับแต่ก็ต้องทำอะไรทุกอย่างที่ เป็นการแสดงออกบ้าง จะบอกเวลคัมคงไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะแต่เขาสหรัฐก็มีสิทธิ์นะครับแต่ถ้าสหรัฐเข้ามาอย่างระวัง ว่ายังไง step by step อะไรอย่างนี้นะครับโดยที่ ประเทศที่เข้ามาเขาก็ยินดีให้เข้ามานะครับที่จะ มีร่วมกันในบางอย่างนะครับแต่การ deploy ทหารคงจะไม่มีและสมัยนี้คงจะยากแล้ว
ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนที่กัมพูชา ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม รัฐมนตรีกลาโหมจีน ได้เดินทางไปเยือนกัมพูชาในช่วงเวลาดังกล่าว ในฐานะแขกของรัฐบาล และได้เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารค่ำแก่รัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน ซึ่งอยู่ระหว่างการกำหนดรายละเอียดใน Code of Conduct หรือหนทางปฏิบัติ เพื่อแก้ปัญหาขัดแย้งในทะเลจีนใต้ด้วยแนวทางสันติวิธี ซึ่งเป็นมาตรการร่วมกันของ10ชาติสมาชิกอาเซียน เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ไทย PBS รายงาน
พรุ่งนี้ติดตามอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะจากการนำข้อปฏิบัติหรือว่า Code of Conduct ของชาติอาเซียนมาใช้ร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาทะเลจีนใต้ค่ะ